Action ครับในบทเรียนต่อไปนะครับ เราจะมาเปลี่ยนวิธีขึ้นนะครับ โดยการ jump up นะครับ ขึ้นสู่ท่า Liberty ในระดับติดอกนะครับผมหรือ Liberty Elevator นะครับผมซึ่งน้องๆนะครับจะได้นำเทคนิคนี้ไปบูรณาการในการทำท่าอื่นๆนะครับ หลังจากที่เราฝึก Liberty กันอย่างครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่านะครับให้น้องๆนะครับ เตรียมในท่ายืนครับดูตัวอย่างครับผมอ่า ทำท่านะครับ jump up นะครับ ซึ่งเราฝึกกันไปแล้วนะครับผมหลังจากนั้นพอเรา jump เสร็จนะฮะก็จับในรูปเดิมนะครับผมนะจับสองเท้านะครับ แล้วก็ลดมาเปลี่ยนนะครับไปเป็นจับมือนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปติดอกนะครับผมโดยการ weight น้ำหนักนะครับจะต้องอยู่ทาง base ทางด้านขวาของผู้ขึ้นนะครับ ซึ่งครั้งนี้เราจะขึ้นในด้านด้านขวานะครับผมอ่าพร้อมครับ ห้าหกเจ็ดแปด jump หนึ่งนะครับ up ขึ้นไปนะครับฟืบเปลี่ยนมือนะครับจะสังเกตว่าเมื่อกี้นะครับ base อีกด้านหนึ่งช้านะครับในการเปลี่ยนมือนะครับซึ่งท่านี้ต้องอาศัยความไวนิดนึงนะครับ ลงครับ ห้าหกเจ็ดแปด อ่านะครับผมขออีกครั้งนึงครับ ห้าหกเจ็ดแปด jump up เปลี่ยนสลับมือไวนะครับ ห้าหกเจ็ดแปดลงนะครับ นะนะครับเมื่อเราเริ่มทำมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ นะจากนั้นเราก็สามารถที่จะ walk up นะฮะเอ่อ jump up นะครับผมโทษทีนะครับ jump up ขึ้นไปสู่ extension นะครับระดับความสูง extension นะครับผมนั่นก็คือ liberty นะฮะในความสูง extension ครับ โอเคครับขอยก liberty สุดมือครับ หามาครับพร้อมไหมฮะ jump up ห้าหกเจ็ดแปด jump หนึ่งพร้อมนะครับขึ้นนะฮะขึ้นไปสุดมือนะฮะลักษณะเดียวกันครับ ตัว spotter นะครับถ้าไม่ถึงต้องจับข้อมือไว้นะครับนะฮะช่วยในส่วนของข้อมือนะครับผมนะฮะพร้อมนะครับห้าหกเจ็ดแปดลงครับ ก็ถอนขาสไลด์มือเหมือนเดิมนะครับแค่นี้นะฮะน้องๆก็จะสามารถฝึกได้นะครับอย่างมีระบบและระเบียบและสามารถนำท่านี้นะครับเป็นท่าพื้นฐานของการบูรณาการในท่าต่อตัวต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องฝึกอย่างมากนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ